หนึ่งเดียวของทีมไทย พิมพิชยา ติดโผท็อป ห้า ของโลก เรียกได้ว่าถือเป็นช่วงฟอร์มแรงของบีม พิมพิชยา ก๊กรัมย์ ตัวตบหัวเสาทีมชาติไทยอย่างแท้จริง หลังช่วยทีมเอาชนะสาวเกาหลีใต้ไปได้ สามต่อศูนย์ ด้วยคะแนนขาดลอยทุกเซต แถมยังคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมของเกมไปครองด้วย ทำไปคนเดียว ยี่สิบเอ็ด คะแนน ล่าสุดเว็บไซต์ Volleyball World ของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ เอฟ ไอ วี บี ได้ทำการเก็บสถิติแบบเรียลไทม์ของผู้เล่นที่เข้าร่วมการแข่งขันโดยแบ่งเป็น ผู้เล่นที่ตบแล้วได้คะแนนสูงสุด ผู้เล่นที่บล็อกดีสุด ผู้เล่นที่เสิร์ฟดีสุด มือเซตดีสุด ผู้เล่นที่ขุดลูกจากพื้นดีสุด และผู้เล่นที่รับลูกตบดีสุด ซึ่งจากการจัดอันดับทั้ง เจ็ด ด้านดังกล่าวนั้น ปรากฏว่าตอนนี้มีหนึ่งผู้เล่นไทยที่ติดโผห้าอันดับแรกในด้านผู้เล่นที่เสิร์ฟดีสุด นั่นก็คือพิมพิชยานั่นเอง โดยสถิติเสิร์ฟ เอช หก คะแนน ตามหลังอันดับหนึ่งคือ อันเดรีย ดรูส ของสหรัฐอเมริกาที่ทำไป แปด คะแนน ในส่วนของด้านอื่นๆที่สาวไทยมีชื่อติดโผที่น่าสนใจคือ ชัชชุออน โมกสิน รั้งอันดับ เก้า ในด้านผู้เล่นที่ทำคะแนนรวมสูงสุด กับอันดับที่ แปด ด้านผู้เล่นที่ตบแล้วให้คะแนนสูงสุด และพรพันธ์ เกิดปราด รั้งอันดับ แปด มือเซตดีสุด